ำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิด สิบสี่ นวัตกรรมวิจัยจากแล็บสู่ไร่ ตอบโจทย์เกษตรมูลค่าสูง สู่ความยั่งยืนใช้ได้จริง โดยมุ่งเน้นการลดต้นทุน เพิ่มรายได้ ผ่านการใช้งานวิจัยและนวัตกรรมจริงในภาคเกษตร เพื่อเปลี่ยนโฉมภาคเกษตรไทยสู่เกษตรอัจฉริยะในอนาคต
ลค่าให้กับเกษตรเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ก็ตอบโจทย์ของของกระทรวงทั้งทั้งเชนเลย
นี้ยังได้มีการสาธิตนำผลิตภัณฑ์แผ่นแป้งห่อจากมะพร้าว Coconut Wrap ผลงานวิจัยที่เกิดจากการนำส่วนเหลือทิ้งในกระบวนการผลิตมะพร้าว เช่น เนื้อมะพร้าวตกเกรด มาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าได้อีกครั้ง
มหาลัยก็ผลิตผลิตองค์ความรู้ ตอนนี้ถ้าเอกชนที่เขาสนใจเนี่ยจะทำผลิตขายเนี่ยก็มา
วันนี้สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้แสดงให้เห็นว่านวัตกรรมไทยก็มีศักยภาพไม่แพ้ใคร ขอแค่เชื่อมั่นในพลังวิจัย และกล้าต่อยอดให้ถึงมือเกษตรกรจริง เพราะอนาคตของเกษตรไทยไม่ได้อยู่ที่ ใครช่วยเราแต่อยู่ที่ว่าเราจะกล้าขับเคลื่อนด้วยงานวิจัยหรือไม่